แต่ที่นี่ก็คงจะเป็นที่แรกและที่สุดท้ายของชีวิตเธอแล้วแหละ
จริง คนมันนอกแบบเธอไปยืนเป็นหุ่นไล่กายังจะดีสักกว่า ยังไงเธอก็ไม่ผ่านหรอก
สู้ๆนะ ยีบันนอก
โอ๊ย
น้องดาววีคิดสมาย
จ้า หนูบอกแล้วว่าหนูสิเฮ็ดให้มันเต็มที่ แม่ก็ฮู้ว่าลูกแม่เป็นคนเก่ง บ่ต้องห่วงจ้า จ้า สู้ลูกหมู
อะไรกันเนี่ย มีแต่ชุดเฉยๆเต็มไปหมด ไม่มีชุดที่ดีกว่านี้หรือไง ฉันจะไปเอาชุดที่ดีกว่านี้ เธอไปเลยไป
โอ๊ย ฉันไม่เอาหรอกนะ เธอเก็บไว้ใส่เองเถอะ คนอย่างฉันน่ะ ต้องใส่ชุดที่มัน perfect ที่สุดเท่านั้น เอาไป
นี่
โอ๊ย อะไรเนี่ย ฉันดูตัวนี้อยู่
อุ้ย สวัสดีค่ะ คือว่าฉันมาถ่ายแบบนะคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญเลือกเสื้อผ้าด้านนู้นก่อนได้เลยนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะคุณคะ
ครับ
อัน ฉันใส่สุดนี่ทายบ่ได้บ่ค่ะ
อ๋อ ได้สิครับ เอาชุดที่คุณมั่นใจได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
มองอะไรไม่ทราบ
บ่ได้แน่เหมือน
แล้วนี่อย่าบอกนะ ว่าเธอก็มาเป็นนางแบบเหมือนกัน
อ๋อ แมนค่ะ ฉันมาสมัครเป็นนางแบบหมองนี่หมองแรกเลย
นี่เธอ ฉันไม่ได้บูลลี่นะ แต่ที่นี่ก็คงจะเป็นที่แรกและที่สุดท้ายของชีวิตเธอแล้วแหละ
จริง คนมันนอกแบบเธอไปยืนเป็นหุ่นไล่กายังจะดีสักกว่า ยังไงเธอก็ไม่ผ่านหรอก
ฉันแค่มาเอาประสบการณ์ซื่อๆค่ะ สิผ่านหรือบ่ผ่านก็บ่เป็นหยัง
ดีแล้วล่ะที่เธอเจียมตัว ไม่อย่างนั้นพวกฉันก็ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดแล้ว
สู้ๆนะ ยีบันนอก
โอ๊ย
คิดจะแข่งกับฉัน มันก็เหนื่อยหน่อยนะ
ต้องเข้มแข็งหน่อยนะจ๊ะ แม่สาวน้อย
โอเคครับ3 2 1โอเค อีกลูกนะ3 2 1โอเค ไปเลยครับโอเคสวยมากสวยมากโอเคครับผมขอท่า signature สักหนึ่งท่านะครับคุณวา โอเค3 2 1เชิญคุณฝนได้เลยนะครับ
ค่ะ ถ้าโพสเชยมาก เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูว่ามืออาชีพเขาโพสกันแบบไหน
พร้อมนะครับ
ค่ะ
3 2 1โอเคครับ3 2 1
ถ่ายรัวๆเลยค่ะ
ได้ครับได้ โอเคสวยครับเยี่ยมโอเค สวยครับ
ดูสิคะ หลุดบีบเนาะว่าไหมคะ
3 2 1โอเคครับเรียบร้อย โอเคครับคนต่อไปได้เลยนะครับ คุณวาถ่ายแล้ว คุณฝนถ่ายแล้ว แล้วคุณลูกหมูไปไหนล่ะครับ
สงสัยอายจะหนีกลับบ้านไปแล้วมั้งคะ
ก็เป็นไปได้นะคะ เห็นมีแค่เสื้อยืดธรรมดา
งั้นก็แสดงว่ามีนางแบบแค่2 คนนะคะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะหนูมาแล้ว ขอโทษอีหลีค่ะที่ให้ท่าโดนถ่ายเลยบ่ค่ะ ถ่ายเลยบ่
ครับครับถ่ายได้เลยครับ โอเคครับสวยครับโอเค3 2 1สวยมากครับ
มันไปเอาชุดสวยๆมาจากไหนเนี่ย ดูสิ ฉันดอกหมดเลย
นั่นน่ะสิ ฉันก็นึกว่ามันจะเสียความมั่นใจที่โดนเราแกล้งจะหนีกลับบ้านไปแล้วซะอีก แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ย
สวยครับสวย เออดีครับดีโอเค และคนที่ได้รับเลือกให้เป็นนางแบบของงาน LKT Award ก็คือ คุณลูกหมูครับ
เป็นไปได้ยังไงคะ คุณทาวินมีตั้งสี่ตา ยังจะมองพลาดอีกเหรอ
ไหน ใครมันเป็นคนเลือกรูป ฉันขอดูหน้ามันหน่อยสิ ว่ามันเป็นใคร
ฉันเอง ฉันนี่แหละเป็นคนเลือกรูปเอง
คุณจุ๋มทำแบบนี้ได้ยังไงคะ
นั่นสิคะ พวกเราเป็นถึงนางแบบมืออาชีพ พวกเราไม่ถูกเลือกได้ยังไงคะ
หรือว่าพวกเราไม่สวยเหรอ
พวกเธอน่ะสวยแต่จิตใจของพวกเธอมันสกปรก นี่หนู หนูต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดใคร อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ด้วยความสามารถของตัวเราจ้ะ
ได้ค่ะ
นี่จ้ะหนู หนูเอาชุดนี้ไปใส่นะ
ค่ะ ให้หนูใส่อีหลีบ่ค่ะ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันเป็นตาแพงโพด
ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก คนสวยๆอย่างหนูก็ต้องคู่กับชุดสวยๆสิจ๊ะ
แต่ว่า
เชื่อฉันสิ
ได้ค่ะ
ว่าขอโทษนะคะ จริงๆแล้วว่าเป็นคนดีนะคะ แต่ถูกคนข้างๆหล่อหลอมให้มีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะ
ฝนก็ขอโทษนะคะคุณจุ๋มให้โอกาสฝนได้เป็นนางแบบของคุณจุ๋มเถอะนะคะ ฝนน่ะเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ ทั้งหน้าตาผิวพรรณแล้วก็รูปร่าง
พอเถอะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า ต่อให้เธอจะประดิษฐ์ประดอยคำพูด หรือรูปลักษณ์ภายนอกมาดีขนาดไหน แต่ถ้าจริงๆแล้วจิตใจของพวกเธอมีแต่ความอิจฉาริษยา แก่งแย่งชิงดีร้อนเป็นไฟอยู่ตลอดเวลา พวกเธอก็ไม่มีทางได้ดีและมีความสุขได้หรอก ยินดีด้วยนะหนู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีหลีค่ะ
ส่วนพวกคุณสองคนก็เชิญกลับได้เลยนะครับ
ไปก็ได้อุตส่าห์ไปทำสวยมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
เป็นเธอนั่นแหละ
จะมาเป็นเพราะฉันได้ยังไงล่ะก็เธอไปผลักเขาก่อนอะ
แล้วเธอทำตามฉันทำไมล่ะ
ยินดีต้อนรับสู่การเป็นนางแบบของค่ายฉันนะ รับรองคนดีๆอย่างหนูจะดังเปี้ยงป้างแบบฉุดไม่อยู่แน่เชื่อฉัน
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ฉันสิตั้งใจเฮ็ดหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ ฮะ 1,000 บาท ค่าอะไรอะคะ
ตั้งแต่เข้ามาพวกเราควักกันไปเยอะแล้วนะคะ
ฉันขายใบละ70ถ้าเธอจะเอาก็ต้องจ่ายมา140
ก็นี่แหละ มันคือโลกกว้างที่เธอต้องเผชิญ รู้จักไหมสังคมปลาใหญ่กินปลาเล็กน่ะ ถ้าพวกเธอไม่ปรับตัว ก็จะตกเป็นเหยื่อที่ถูกล่า แล้วก็จะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้
เดี๋ยวสัปดาห์นี้ท่านประธานจะเข้ามาที่บริษัทนะครับ อ้อแล้วก็มีคนจะมาสมัครงานด้วย ยังไงผมฝากคุณวาช่วยจัดการสัมภาษณ์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณเลขา เดี๋ยวฉันจัดการให้เองไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ เธอสองคนใช่ไหมที่จะมาสมัครงาน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาใบสมัครงานมาให้นะ
ขอบคุณมากนะคะ
แต่ว่ามีค่าเดินนิดหน่อยนะ
ค่าเดิน ค่าเดินคืออะไรเหรอคะ
ก็ค่าเดินเอกสารไง ฉันอุตส่าห์เสียเวลาเดินไปเอาเอกสารมาให้ ไหนจะค่าหมึกค่าปริ้นอีก
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
คนละเท่าไหร่เหรอคะ
คนละ50 บาท
50 บาทเลยเหรอคะ ก็ได้ค่ะ
ฉันขอสแกนจ่ายนะคะ
ไม่ได้ ฉันรับแค่แบงค์50เท่านั้น ไปหามาแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันไปรอที่ห้องสัมภาษณ์
แล้วเราจะไปหาแบงค์50จากไหนแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ ปกติฉันก็ไม่ได้พกเงินสดด้วย เอาไงล่ะทีนี้
แบงค์50จ้า มีแบงค์50มาขายนะจ๊ะ
ขอโทษนะคะ ฉันขอแลกแบงค์50 2ใบหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ เพราะว่าฉันขายใบละ70ถ้าเธอจะเอาก็ต้องจ่ายมา140เอาไง จะซื้อหรือไม่ซื้อ
เออ ค่ะ ซื้อซื้อค่ะซื้อ
อ่ะ2 ใบ
อุ๊ย ฉันลืมบอกไปเลยอะว่าต้องมีค่าสัมภาษณ์ด้วย ถือซะว่าเป็นค่ายาอม ยาแก้ไอ พอดีฉันเจ็บคอน่ะ คนละ500นะ
อะไรนะคะ ค่าสัมภาษณ์500มันมีค่าอะไรแบบนี้ด้วยเหรอคะ
นั่นสิคะ ฉันไปสัมภาษณ์ที่บริษัทอื่นมา ก็ไม่เห็นเจอแบบนี้นะคะ
ก็นั่นมันบริษัทอื่น แต่นี่มันบริษัทฉัน พวกเธอก็ต้องทำตามกฎของที่นี่สิ หรือว่าพวกเธอไม่อยากได้งาน ไปสิ เชิญ
ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันไปหาเงินสดมาจ่ายให้ค่ะ
อ่ะ แบงค์500 2ใบ1,040 บาท
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันออกให้เอง นี่ค่ะ
ขอบใจ
โยก
ไม่เป็นไรหรอกนาแกได้งานที่นี่แล้วค่อยมาคืนฉันก็ได้
อืม ขอบใจนะ
อืม
ฉันขอเก็บเงินพวกเธอรอบสุดท้าย อีกคนละ1,000 บาท
ฮะ
1,000 บาท
1,000 บาท ค่าอะไรอะคะ
ตั้งแต่เข้ามาพวกเราควักกันไปเยอะแล้วนะคะ
ก็ค่าปิดปาก รับพวกเธอเข้าทำงานที่นี่ยังไงล่ะ รับรองเรื่องเงียบ แถมวินวินทั้งสองฝ่าย พวกเธอได้งาน ส่วนฉันได้เงิน
ทำแบบนี้ก็ได้เหรอคะคุณ
เอะอะอะไรกันเสียงดังเชียว
ก็สองคนนี้ไม่ยอมจ่ายค่าแรกเข้าให้ฉันนะสิ
แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ การที่จะรับคนเข้าทำงาน มันควรดูที่ความสามารถ ไม่ใช่ทุนที่เขามีนะคะ
ฉันเห็นด้วยค่ะ ทำแบบนี้มันไม่ต่างกับเราติดสินบนพนักงานเลยนะคะ
ก็นี่แหละ มันคือโลกกว้างที่เธอต้องเผชิญ รู้จักไหมสังคมปลาใหญ่กินปลาเล็กน่ะ ถ้าพวกเธอไม่ปรับตัว ก็จะตกเป็นเหยื่อที่ถูกล่า แล้วก็จะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้
หรือถ้าพวกเธอไม่พอใจที่ต้องจ่าย ก็ออกไป แล้วอย่าคิดว่าฉันจะติดต่อกลับไปล่ะ เพราะฉันไม่ง้อคนจนๆแบบพวกเธอ
เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านประธานจะเข้ามาที่บริษัทแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ พวกเราจะรอต้อนรับท่านเป็นอย่างดีเลย
ครับ อ้อแล้วผมก็ฝากดูแลพนักงานใหม่ด้วยนะครับ ผมขอตัวกันนะครับ
ค่ะ พนักงานใหม่ แต่เมื่อวานฉันยังไม่ได้รับใครเข้าทำงานเลยนะ
นั่นสิ เราใครล่ะที่เป็นพนักงานใหม่
สวัสดีค่ะ
นี่ แกเข้ามาทำงานที่นี่ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ บริษัทปฏิเสธแกไปแล้วไม่ใช่หรอ
ปฏิเสธ ไม่ใช่นะคะ ทางบริษัทโทรมาแจ้งว่าให้ฉันมาทำงานได้เลย
โทรมาแจ้งให้เข้ามาทำงานได้เลย
ใครเป็นคนบอกแก
ฉันเอง
โยก
ฉันไล่แกไปแล้วนี่ แกเข้ามาที่ทำไม
คุณเลขาคะยายนี่มันเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมารับคนที่นี่เข้าทำงาน
ก็สิทธิ์ของประธานบริษัทยังไงล่ะครับ
นี่คุณทาวิน มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ทำไมพนักงานบริษัทของเราถึงทำนิสัยแบบนี้ ใช่ วันนี้ฉันเข้าไปบริษัทมา แล้วก็เจออย่างที่บอกเนี่ยแหละ ฝากจัดการด้วยนะคุณทาวิน ฉันไม่อยากเสียคนดีๆอย่างลูกหมูไป
ท่านประธาน
พวกเราขอโทษค่ะ พวกเรารู้เท่าไม่ถึงการ
ใช่ค่ะ ให้อภัยพวกเราด้วยเถอะนะคะ
ฉันไม่มีโอกาสให้กับพนักงานที่ไร้จรรยาบรรณอย่างพวกเธอ เชิญออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว ฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออก เยวานนี่เราถูกไล่ออกจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ แกไม่ดีหรือไง
เยวารอด้วย
ฉันดีใจนะ ที่ได้คนดีๆอย่างเธอมาเป็นพนักงานบริษัทของฉัน ฉันยินดีด้วยนะลูกหมู
ขอบคุณมากนะหยก อุ๊ย ขอบคุณมากนะคะท่านประธาน
เรียกหยกเหมือนเดิมก็ได้ ฉันโอเค